สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้ยก็จะมาแนะนำวิธีการปะชุนผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้ายีนหรือผ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างเช่นขาดเป็นรอยแบบนี้หรือว่าขาดเป็นรูนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการปะชุนผ้ากันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มวิธีการปะแบบแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขาดแบบเป็นริ้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะรองอยู่ด้านล่างนะคะ ตัดให้พอดีกับรอยที่ขาดนะคะ เราก็จะเอาผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาลองข้างล่างนะคะ ไว้ข้างล่างแบบนี้ เราก็จะใช้ลายเส้นตรงนะคะ ในการเย็บ ย้ำไปย้ำมานะคะ หรือใครอยากได้สีได้ที่มีสีสันสดใสก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็จะเก๋ๆไปอีกแบบนึง เราก็จะใช้เส้นตรงย้ำกลับไปกลับมานะคะ นี่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ค่ะและอีกแบบหนึ่งนะคะ เสื้อผ้าหรือกางเกงยีนที่ขาดเป็นรูแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะหาผ้าที่มีลวดลายลายสก๊อตลายขวางลายเส้นตรงแบบนี้นะคะ เอามาลองไว้ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะโชว์ลายนะคะ เป็นแบบ DIY ของเราเลยนะคะ เราก็จะเลือกใช้นะคะ ลายที่ 3 ซึ่งเป็นลายซิกแซกเราจะแซกทับด้านบนเลยค่ะ เราก็จะแซกทับโดยรอบเลยนะคะ เราก็จะเย็บย้ำไปหลายๆรอบนิดนึงเพื่อความแข็งแรงและหนาแน่นนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากได้เทคนิคใหม่ๆ ไอเดียใหม่ๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Brother Sewing Club Thailand ค่ะ และ YouTube Brother Thailand ค่ะสำหรับวันนี้ป้าปุ้ยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ